เต่าตะหนุดขูดหินบินไม่ได้
คนลุกเลย
ชอบแม็กเหรอ
เดี๋ยวนะถ้าคุณเตยถ่ายจากตรงนั้นเราจะมาอยู่ตรงนี้ทำไมอะ
ไม่นู่น
คะ
บ้าหรือเปล่า
พี่เตยถ่ายจากตรงนู้น
มาหอมมั้ง
ใช่เราก็
หนูว่าต้องมายืน
ผู้ชายกับผู้ชายแปลกตรงไหนเนี่ย
ได้ยินป่ะพี่มาหอมเลยแล้วเราเล่นไอ้นี่กันใช่ป่ะบอกว่าเดี๋ยวเล่นมั่ง
ใครหล่อยกมือขึ้นใครน่ารักยกมือขึ้น
ขนลุกเลย
ยกมือสูงๆไม่มีน้อยๆน่ารักน้อยนะ
เพิ่งโกนเมื่อเช้า
โอ้โห
ใครเหมือนหมียกมือขึ้น
มาไกลแล้วครับผมมาไกลแล้ว
นี่ก็มา
ปึ้ง
อ่ะเข้าที่ครับพี่ภูมิเปิดเพลงให้หน่อย
เห็นหน้าตัวเองเลย
มีคนมาไกลผมเยอะ
เอาเร็วแม็ก
มีคนมาไกลผมเยอะ
ดีๆเลยนะ ขอรอบ
Are
รอบเดียว
ready?
หนึ่ง
ครูครับมันจะวนไหมครับ
เออมันมันไม่วนครับต้องกด
โอเค
play แล้วเข้า เดี๋ยวนะ center คือน้องเอม น้องเอมเดี๋ยวมาให้ตรงพี่เตย อ่ะ
แม็กก็เบียดไป
ยืนดี
ห้าสี่อ้าว
เดินตอนไหนบอกเขา
ยังไม่ไป
เอ้าไหนบอกเดินสาม
เดินใช่ปะยัง
เดี๋ยวตรงเนี้ย
ๆเอามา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 
อะไรนะอะไร
เดินสามบอกความดนตรี
ไม่ก็บอกว่าก็วันนั้นเราไปคิตตี้เราจำได้ แล้วเมื่อกี้ก็คุยกันแล้วบอกว่าเดินสามแล้วกู้สานับว่าเดินสาม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ปรึกษากันนิดนึง
ก่อนก่อนคุณไปคิตตี้เราก็ถ่ายวิดีโอกัน
แล้วแล้วไม่มีใครเรียกประเด็นทุกคนยืน
ก็ปล่อยไป
เรียกแล้วครูครับ
ปล่อยนาง
เรียกแล้วครับ
ไม่
อย่าเพิ่งลบนะอย่าเพิ่งลบนะ
เออ
อย่าเพิ่งลบ
ไม่ลบไปแล้วอ่ะ ลบไปแล้วอ่ะ
กันเลยค่ะ
เอามา
มามามาเร็ว
คุณอย่าเพิ่งลบอยากเห็น
เราไปแล้ว
อ่ะคนอื่นยืนค่ะ
Ready
Ready
Set
go
go.